สวัสดียามบ่ายครับ วันนี้มีฝนตกนะครับ เชียงใหม่ อ่า เฮียท้งพาลุยก็จะพาไป แอว พระธาตุดอยคำนะครับ วันที่ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับ ตอนนี้กำลัง ขับรถไปนะครับ มี โชเฟอร์ขับรถฮื้อนะครับ ก็ไปก่อนนะครับ ใกล้ๆจะถึงแล้วครับ รอกันมาคุยกันใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานี่ไป นะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ
อันนี้เป็นปากทางเข้าเอ่อพืชสวนโลก
นี่ อ๋อ นี่เป็นปากทางเข้าพืชสวนโลกนะครับ อืม เราก็จะเห็นข้างทางที่มันขายดอกมะลิ
เป็นร้านร้านประจำเนาะ
เพื่อเอาไปบนนะครับ เอาไปบน เอ่อ พระเจ้าทันใจ นะครับ บนดอยคำนะครับ ส่วนมาก คนที่มาใหม่ๆเนี่ย เปิ้นจะมาบนเถอะ มาไหว้เฉยๆ
เอ่อ
ก็จะมีคนขายดอกมะลิ ที่สำหรับคนไปที่มาบนแล้ว ประสบความสำเร็จแล้วก็จะมาบนนะครับ ก็จะขายแถวๆนะฮะ เรียงไปแถวปุ้นเลยครับสุดปุ้นเลยครับ นะครับ พอดีอะไรโชเฟอร์ผมเปิ้นบนไว้
เจ้าประจำเนาะ
เจ้าประจำก็เลย มาซื้อไว้สองร้อยพวงเพราะว่าเปิ้น
ซื้อเจ้านี้ตลอด
บนรัดสำเร็จนะครับ ก็เลยมาซื้อเจ้านี้ตลอด ก็เลยแวะครับ ครับ พี่น้องก็จะบอกว่าดอกมะลิ ที่เปิ้นมาแก้บนนะครับ มันจะมีหลายราคาแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แม่ค้าก็จะเตรียมให้เราเลยนะครับ เอาร้อยสองร้อยสามร้อยดอกแล้วแต่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมีพานมาเลยเปิ้นจะเตรียมพานให้เรียบร้อย ใส่พานนะครับ พานสีทองทองนะครับ เอาขึ้นไปไหว้เสร็จไม่ต้องเอาลงมานะครับ เปิ้นจะเอาทางวัดเขาจะจัดส่งให้คืนคืนให้ ไอ้แม่ค้าเลย โดยที่เราไม่ต้องยุ่ง นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ ที่เชียงใหม่เปิ้นทำกันอยู่นะครับ ครับ เราก็มาดูเราก็มาเฮาก็มาดูพานนะครับ ที่ไอ้ แม่ค้าเปิ้นทำไว้ให้นะครับ เปิ้นก็ทำ ทำอย่างดีเลยนะครับ ใส่พานให้เรียบร้อย พร้อมกับซีลให้เรียบร้อยนะครับ ซีลพลาสติกให้เรียบร้อย ใส่ถุงพลาสติกให้เรียบร้อยเลย คือโชเฟอร์ผมมาแก้บนนะครับ สองร้อยบาทก็ สั่งซื้อเรียบร้อยครับ มาแล้วครับนี่ครับ
ได้แล้วค่ะ
สวยงามครับ สวยงาม ครับ
ขอบคุณเจ้าขอให้สมหวังสมพรทุกประการเนอะ
สวยงามครับดูได้เลยครับ ครับ ครับ
ค่ะ
สวยงามนะครับ ข้างทางพืชสวนโลกนี่ก็จะมีคนขายดอกมะลิเลี้ยงกันไปสิบสุดเลยนะครับ สุดถนนเลยครับ แล้วก็มีแบบกี่เจ้าครับเดี๋ยวนี้โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับ จนสุดถนนนี่ครับ แล้วเลี้ยงกันไปแล้วครับ จนจะถึงแล้วครับ ตอนนี้ครับพืชสวนโลกนะครับอุทยานหลวงราชพฤกษ์
หลวง หลวงพ่อเป็นแบบสนใจเรื่องราคาเนาะเพิ่นสน
สนใจเรื่องราคา
อ่าสนใจแต่จำนวนที่เราบนไว้เนาะ
ครับ
ขั้นต่ำก็ห้าสิบพวงขึ้นไป
ขั้นต่ำที่การบนก็ห้าสิบพวงขึ้นไปนะครับ
อ่าของผมจะเป็นข้างละสองร้อยเนาะ
โชเฟอร์มันบนสองร้อยนะครับ
ครับ
โอ้ตอนนี้เรามาดูทางขึ้นดอยนะครับ
อ่าจุดเลี้ยวอยู่ข้างหน้า
จุดเลี้ยวอยู่ตรงหน้านะครับใกล้จะถึงแล้วครับ
ถึงตรงนี้แล้วเลี้ยวซ้ายเนาะ
ถึงตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับซ้ายซ้ายซ้ายนะครับ ทางขึ้นพระธาตุดอยคำ
อ่าจุดนี้ก็จะเป็นอ่าปูแสะย่าแสะที่เป็นเฝ้าดอยอยู่
อ๋อเฝ้าดอยอยู่
นะอันนี้มากราบสักการะก็ได้เนาะ
อ๋อนะครับปูแซะย่าแซะนะครับ
ไปชอบกินของดิบของแดงเนอะ
อ่า มันมีเรื่องเล่าว่านะครับ สมัยก่อนเนี่ย ปู่แซะย่าแซะได้เป็นยักษ์ เฝ้าอยู่พระธาตุดอยคำนะครับ แล้วมีครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าผ่านมา ก็เจอ ปู่แซะย่าแซะเนี่ยเพราะว่าแกเป็นยักษ์ชอบกินเนื้อคนนะครับ พระพุทธเจ้าก็เลยขอว่า เออเลิกกินเนื้อเนื้อคนได้ก็ เมื่อมากินเนื้อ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 สัตว์แตนได้ก็ เออพระพุทธเจ้าเลยขอให้เป็นเนื้อควายนะครับควายได้เป็นควายเผือกเลยนะครับ แล้วตอนหลังมาเกิดอะไรมีเรื่องเล่าว่า ปีปีหนึ่งเนี่ย ก็จะมีวิธีวิธีปู่แซะย่าแซะนะครับ คือมาบูชายักษ์เนี่ย โดยการ ควายควายเผือกเนี่ยเขาอยู่แถว ข้างล่างพระธาตุดอยคำเนี่ยนะครับ คือเฝ้าอยู่ที่นี่นะครับ ต่อไปก็ไปตั้งขึ้นแล้วนะครับกำลังวิ่งรถขึ้นวิ่งรถขึ้นแล้ว ทางค่อนข้างชันหน่อยนะครับ กำลังวิ่งขึ้นไปนะครับตอนนี้วิ่งใกล้จะถึงแล้วครับ ข้างบนนี่ก็จะมี พ่อค้าแม่ค้ามาขายของ ขายดอกมะลิขายอย่างนะครับตอนนี้วันนี้ฝนตกก็เลยมีร้านปิดปิดไปเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้เจ้าทันใจนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง วัด ดอยคำแล้วนะครับกำลังเดินขึ้นไปนะครับ กำลังเดินไปนะครับ นี่ก็จะมีพระธาตุ อ๋อวัดดอยคำอยู่ข้างหน้านะครับองค์ใหญ่ๆนะครับ เขาเรียกว่าพระประธานวัดดอยคำนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ไปแก้บนกันนะครับ โชเฟอร์ผมเดินนำหน้าไปแล้ว นะครับ อันนั้นอันนั้นคือดอยคำ
ใช่ว่าอันนี้วัดดอยคำ
วัดดอยคำนะครับ ลานี่ก็คือ พระพุทธรูป
พระพุทธรูปหลวงพ่อพูดได้
หลวงพ่อพูดได้ ก็อยู่ข้างหน้านะครับ ครับบรรยากาศนะครับ อ่า สักการะบูชามีการขายหวยเนาะ ครับ ฝนก็ตก วัดพระธาตุดอยคำนะครับชื่ออย่างนี้ครับ นี่ก็คือพระธาตุดอยคำนะครับ นะครับ มีคนมาแก้บนเยอะแยะเลยนะครับ คนหลากหลาย คนที่มาแก้บนนะครับ เพิ่นก็จะเอาธูปมาปักไว้ตรงนี้นะครับ มาขอพรแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปดูภายในนะครับ มีคนมา อย่างส่งบุญอย่างต่างๆเยอะแยะนะครับ นะครับ มาหลายตานะครับ เห็นดอกมะลิครับ ที่มันมาแก้บนนะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ เชียงใหม่นี่ที่พระธาตุดอยคำนี้มีคนมาเยอะมากนะครับ อันนี้โชเฟอร์ผมกำลัง เอ่อ ขอแก้บนนะครับ ขอพรเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคำแก้บนที่อยู่บนนั้นนะครับ ก็จะมีคำอธิษฐานแก้บนนี้นะครับ นะครับ คนมาเยอะเลยนะครับ คือเป็นเรื่องจริงจังมากเลยนะครับ ที่เชียงใหม่รู้สึกจะศักดิ์สิทธิ์นะครับ เยอะแยะมากหน้าหลายครั้งนี้ขนาดฝนตกนะครับ วันนี้ คนที่ประสบความสำเร็จเพิ่งแต่เอาดอกมะลิมาแก้บนนะครับ มีที่นั่นเต็มเลยนะดูนะครับ ดอกมะลิต้นมาแก้บนนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ดูคนแก้บนนะครับ ที่ประสบความสำเร็จ ดอกมะลิมาแก้บนมันให้เยอะเลยนะครับ มีคร่าวๆนะครับ นี่เราก็พามาออกมาทางนอกนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ เชียงใหม่นะครับ ฝนตก วิวสวยมากเลยครับ นี่บนพระธาตุดอยคำนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ สวยงามมากเลยครับ โอ้โห พระธาตุองค์ใหญ่นะครับ อันนี้บริเวณรอบๆลานข้างนอกนะครับ มีผู้คนมาเยอะเหมือนกันนะ ขนาดฝนตกนะครับ เมื่อกี้ทางที่เราออกมาก็คือทางนี้ที่มี เอ่อ ยักษ์สองตัวที่ยืนอยู่นะครับ นะครับ อืม บรรยากาศตรงนี้สวยมากเลยครับ อืม อันนี้เรามาดูวิวเชียงใหม่นะครับ นะครับ ตอนนี้วิวเชียงใหม่ฝนตกนะครับ นะครับ สวยมากเลยครับ ฝนตกพรำๆนะครับ สุดยอดนะครับ นี่ทางขึ้น ตรงที่ถ่ายนี่เขาว่าลานชมวิวนะ อืม
บันไดนี้ถ้าเดินลงก็จะไปเจอตรงอ่าปูแซ่ย่าแซ่พอดี
อ๋อ ถ้าบันไดนี่เดินลงไปก็จะไปเจอ เอ่อ ปู่ไสยะแสะที่เราขึ้นมาตะกี้นะครับ
อ่าไข่ใบยาขับรถขึ้นมาก็เดินขึ้นมาก็ได้
อ๋อ ใครอยากขับรถขึ้นมาก็เดินขึ้นมาได้นะครับ รู้สึกจะ มีสักกี่ก้าวอ่ะ
น่าจะไม่แน่ใจอาจจะร้อย
อาจจะร้อยกว่า ร้อยกว่าก้าวนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะเป็น พระประธาน เอ่อ พระธาตุดอยคำนะครับ มีคนเข้ามากราบไหว้บูชาอยู่นะครับ มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ
เดินตามหลังมาเห็น เห็นว่า จอดได้เลยค่ะ สไลด์ซ้ายสไลด์ขวา
นี่ก็จะเป็น จะเดินออกไปนะครับ ตอนนี้ นี่อาสมนะครับ แม่ย่าแสะ ยักษ์ตาเขียว ผู้ดูแลพระธาตุดอยคำนะครับ อาสมฤาษีผู้ดูแล นี่คืออาสม พ่อปู่แสะ เจ้าจีคำยักษ์ผู้ดูแลพระธาตุนะครับ ผมอูตะกี้นะครับ ตอนนี้อัน โชเฟอร์ผมก็จะซื้อหวย เพราะว่าร้านนี้มีคนเคยถูกหวยนะครับ เออ ร้าน เออ ร้านป้าอ้วนดอยคำนะครับ
เออ
อืม
หวยหมดแล้วก็ครับ
แต่หวยมันหมดแล้วเนาะเออ
อ๋อขายดี
ขายม่วนเพราะว่า
อ่ะแล้วซื้อ
เออ
ต่อไปเนี่ย
เออ คนจะมาแวะซื้อร้านนี้ร้านหนึ่งนะครับ
เปิดแต่ก่อนทุกไก่จะเปิดเห็นไอ้สีฟ้าที่ว่าลงรถวีออสนั่นน่ะ
ซื้อว่าจะซื้อหวยโชว์อยู่ นี่เฮียธงจะซื้อทุเรียนไปฝาก เพื่อนๆนะครับ อื้อหือ คนที่ชมอยู่คงจะซื้อไปฝากนะครับ สองหน่วยนี้กินกันสุดปีสุดแรงหมดเสี่ยงนะครับ เราจะไปดู หมอกนะครับ ที่บนพระธาตุดอยคำนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยครับ บ่ต้องขึ้นไปภูชี้ฟ้ากันนะครับ เชียงใหม่ก็มีครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ บรรยากาศ ทางปุ้นมันเป็น เอ่อ ต้นไม้นะ มีคล้ายๆเป็นป่านะครับ มันก็เลยมี คล้ายๆหมอกนะครับ เคลื่อนที่ด้วยนะครับ มันค่อยๆเคลื่อนที่นะครับ สวยงามมากครับ เมืองเชียงใหม่ตอนนี้ครับ มีแต่หมอก หมอกหรือว่าเมฆเนี่ยครับ <laughs> เยอะแยะเต็มไปหมด งามครับงาม สุดยอดที่ได้มาดูนะครับ เอ่อ คลิปนี้มาที่นะครับ อย่างไรก็กดไลค์กดแชร์ครับให้ผมด้วยนะครับ